ร้านกางเกงยีนรีวายเชียงรายนะคะ วันนี้ขอนำเสนอรีวายงาน ห้าศูนย์หนึ่ง สิบ ตัวนะคะ เอาใจสำหรับคนที่มีงบน้อยนะคะพี่ ชุดนี้ราคาเบาๆนะคะ สามารถที่จะจับต้องได้ทุกคนนะคะ เป็นราคาตัวละ เจ็ดร้อยเก้าสิบ นะคะ เป็น EP สอง เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีไซส์ไหนกันนะคะ แล้วก็มีสีไหนกันบ้างนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมได้เลยนะคะ เริ่มกันที่ตัวนี้ก่อนเลยก่อนเลยนะคะ ตัวนี้เป็นรีวายงาน ห้าศูนย์หนึ่ง นะคะ รหัส หนึ่งสองสามสามหนึ่ง เอว สามหก ยาว สี่สิบเอ็ด ปลายขา แปด นะคะ เป็นสีบลูยีนค่ะ ตัวนี้เนาะ ตัวนี้เป็นสีบลูยีนนะคะ สีบลูยีนเนาะ สีเสมอกันนะคะ ด้านหน้า ด้านหน้าค่ะ ด้านหน้า มีชุนค่ะ ตัวนี้เนาะ มีชุนเป้าตัวนี้นะ บนเป้าค่ะ นะ กระดุมอยู่ครบค่ะ นะคะ เห็นเลขกระดุมไหม
อืม
เลขกระดุมตัวนี้จะอยู่ที่ สี่เก้าแปดห้า นะคะ อียิปต์ค่ะ ตัวนี้ผลิตที่ประเทศอียิปต์ค่ะ ด้านหลังค่ะ ตัวนี้โดยรวมสวยนะคะ สีเสมอกันด้วยนะคะ สีบลูยีนอ่อนๆค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นรีวายงาน ห้าศูนย์หนึ่ง นะคะ รหัส หนึ่งสองสามหกสี่ เอว สามสี่ ตรงป้าย ยาว สี่สาม ปลายขา แปดจุดห้า นะคะ ชุดนี้ตัวละ เจ็ดร้อยเก้าสิบ นะคะ เบาๆเนาะ ลักษณะเนื้อผ้าตัวนี้ผ้าหนาเป็นผ้าเส้นนะคะ เป้าเต็มนะคะ ด้านหน้าจะมีรอยคราบนิดนึงนะคะ ตามที่พี่ๆเห็นเลยนะคะ สีเข้มๆเนื้อผ้าหนาๆหน่อยนะคะ ตัวนี้เนาะ กระดุมอยู่ครบนะคะ ครบทุกเม็ดเลยนะคะ ป้ายแคร์ก็จะอยู่ครบทุกใบนะคะ ป้ายแคร์อยู่ครบทุกใบเลยนะคะ นี่เลยนะ เลขกระดุมตัวนี้จะอยู่ที่ สี่สามแปดสี่ สี่สามแปดสี่ นะคะ ด้านหลังค่ะ สีบลูยีนเข้มๆเลยนะคะ ตัวนี้เนาะ ปลายขาเดิมๆนะคะ ตรงปลายขานะคะพี่ มีร่องรอยการใช้งานนะคะ ทั้งสองข้างเลยนะคะ ของคนที่รับได้นะคะ ปลายขาเดิมค่ะ มาสภาพเดิม มาในสภาพเดิมๆนะคะ นี่นะคะ เป้าเต็มนะคะ ป้ายแคร์ป้ายเปอร์เกนอยู่ครบนะคะ ตัวนี้เนาะทีนะคะ เป็นรุ่นพิเศษค่ะ รหัสหนึ่งหนึ่งเก้าห้าห้า เอวสี่สิบ ยาวสี่สิบเอ็ด ปลายขา หกจุดหก ค่ะ งานแต่งเซอร์นะคะ พี่ตัวนี้งานแต่งเซอร์ค่ะ แต่งเซอร์นะคะ สวยๆเลยนะ ลักษณะเนื้อผ้าหนานิ่มแตะทรายเป้าเต็มนะคะ ตัวนี้เนี่ยปลายขาจะเล็กกว่ารุ่นปกตินะคะ เป็นรุ่นงานอ่าห้าศูนย์หนึ่ง ซี ที เนาะ รุ่นนี้ปลายขาจะเล็กนะคะพี่ นะคะ เป้าเต็มนะคะ เป้าเต็ม กระดุมอยู่ครบค่ะ กระดุมตัวนี้ให้มาหกเม็ดค่ะ ป้ายแคร์ ป้ายแคร์ครบนะคะ นี่ผลิตที่ประเทศเม็กซิโกนะคะ รหัสกระดุม สี่ศูนย์เก้าศูนย์ ค่ะ นะคะ ด้านหลัง ด้านหลังก็เซอร์นะคะ พี่ตรงกระเป๋าด้านหลังนะ มีเซอร์ทั้งสองข้างเลยนะคะ เซอร์ไม่เยอะนะ หูมีเจ็ดหูห้ากระเป๋าค่ะตัวนี้ อ่า มันออกเฟดๆหน่อยนะ สวยค่ะ โดยรวมสวยนะคะ รหัสหนึ่งสามสี่ศูนย์แปด เอวสามห้า ยาวสี่สิบ ปลายขา แปดจุดห้า ค่ะ สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะคะ ใส่ได้ หรือว่าสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าก็ใส่ได้เหมือนกันนะคะว่าตัวนี้สวยนะ สีบลูยิงเข้มๆเลยนะคะ ไม่มีรอยเปื้อนนะคะ มีสะกิดตรงหัวเข่านะคะ ตัวนี้เนาะ ข้างเดียวนะ ข้างข้างขวานะคะ ตัวนี้เนาะ ใช่ ตัวนี้เลยนะคะ สะกิด แล้วก็เป้าเต็มนะคะ เป้าเต็ม เป้าเต็มนะคะ มีถลอกเป้านิดนึงนะคะ เป้าด้านในเต็มค่ะ กระดุมครบค่ะ กระดุมเงินนะคะ สวยงามนะคะ ห้าเม็ดนะคะ ตัวนี้นะ กระดุมมีห้าเม็ดค่ะ นี้เนี่ยป้ายแคร์จะมาแค่ใบเดียวนะคะ รายละเอียดอยู่ในใบเดียวทั้งหมดเลยนะคะ ตัวนี้ผลิตที่ประเทศศรีลังกานะคะ ตัวนี้เนาะ นะคะ ป้ายแคร์ใบเดียวนะคะ โอเค สวยนะคะ โดยรวมสวยค่ะ สีเข้มๆนะคะ ราคานี้ถือว่าจับต้องได้นะคะ พี่สำหรับงานแท้นะ ค่ะ ด้านหลังนะคะ สีบลูยิ่งเข้มๆสวยๆเลยนะคะ สีเข้มๆสวยๆงาม ตัวนี้เป็นรีไวงาน ห้าศูนย์หนึ่ง รหัส หนึ่งสามศูนย์ศูนย์สอง เอวสามห้า ยาวสี่สิบ ปลายขา แปดจุดแปด ค่ะ ตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันเลยนะคะ ลักษณะเนื้อผ้าหนา สีเข้มออกเฟดค่ะ ตัวนี้เนาะ มีรอยชุนนะคะ มีชุนเนาะ มีชุนนะ นี่ ไม่มีผลต่อการใส่นะคะ เห็นไหมคะนะคะ รอยชุนจะอยู่ตรงนี้นะ ไม่มีผลต่อการใส่ใดๆเลยนะคะ พี่ด้านนี้ด้วยนะคะ อ่ะ ชุนตัวนี้ด้วยนะคะ พี่ทั้งข้างซ้ายและข้างขวานะ อ่า ประมาณนี้เลยนะคะ ขอบคุณรับได้ ขอบคุณที่รับได้นะคะ แต่โดยรวมสวยสีเข้ม เข้มเข้มผ้าหนาหนา ป้ายแคร์ตัวนี้ก็จะมาแบบนี้นะ ป้ายแคร์ตัวนี้จะไม่เหมือนใครนะคะ ตัวนี้ผลิตที่ประเทศไชน่านะคะ ป้ายแคร์มีสองสามใบเลยนะคะ ตัวนี้เนาะ นะคะ ป้ายแคร์มีสามใบนะคะ ดูด้านหลังค่ะ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังนี่คือไม่มีชุนนะ ไม่ชุนนะ ด้านหลังไม่ชุนนะคะ สภาพเดิมๆค่ะ ด้านหลังนะคะ เป้าเต็มแท็กครบนะคะ สวยๆเลย อยากให้ดูริมด้านในนิดนึงนะ ตะเข็บด้านในนะคะ ตะเข็บด้านในอย่างสวยเลยตัวนี้นะ แล้วก็รางก็สวยด้วยนะคะ นี่รางสวยมากนะคะ ส่วนอย่างงานห้าศูนย์หนึ่งนะ ร้านสวยนะคะ รหัสหนึ่งสามสองสี่เจ็ด เอว สามเอ็ด ยาว สามห้าจุดห้า ปลายขาแปด ตัวนี้ตัดขามาแล้วนะคะ ขอบคนที่รับได้เนาะ และของคนที่สูงไม่เกินหนึ่งร้อยหกสิบห้านะคะ ใส่ได้เนาะ ลักษณะเนื้อผ้านะคะพี่ เนื้อผ้านิ่มใส่สบาย เป้าเต็มนะคะ เป้าเต็มกระดุมอยู่ครบนะคะ ตัวนี้ตัดขามาขาไม่เดิมนะ ขาไม่เดิมนะ แต่ตัดขามาสวยสวยสวยมากนะคะ ตัวนี้ป้ายแคร์ด้านในไม่อยู่แล้วนะ ป้ายแคร์บินนะคะ จะเหลือไว้แต่เลขกระดุมนะคะ สองเจ็ดสามนะคะ เดี๋ยวน้องจะเอาข้อมูลขึ้นให้เนาะ ตัวนี้รหัสกระดุมสองเจ็ดสามค่ะ ด้านหลังนะคะ นี้ประมาณนี้เลยนะคะ เอจินตัวนี้สวยนะนะคะ ใครอยากได้ตัวนี้นะ รีบติดต่อมาได้เลยนะคะ พี่ไซส์สามสิบเอ็ด ตัวนี้เป็นรีวายงานห้าศูนย์หนึ่งป้ายประเก็นบินนะคะ รหัสหนึ่งสามสี่ห้าสี่ เอ่อ เอวยี่สิบเก้า ยาวสามหกจุดห้า ปลายขาอยู่ที่เจ็ดจุดห้าค่ะ ตัวนี้เนี่ยเป็นขากระบอกเล็กค่ะ ลักษณะเนื้อผ้าหนานิ่มแตะทรายนะคะ พี่ตัวนี้เป็นสีบลูยีนอ่อนๆนะคะ เนื้อผ้าจะละเอียดนะคะ เนื้อผ้าแตะทรายนะคะ เป้าเต็มนะคะ ด้านหน้าจะมีรอยคราบแล้วก็มีแตนเซอร์นะคะ ตรงขาขวานะคะ พี่ๆคนไหนที่รับได้นะคะ พี่หนูแนะนำเลยตัวนี้สวยๆเลยนะคะ เป็นงานแตะเอ่อเป็นงานแตนเซอร์นะคะ ตรงหัวเข่านะ กระดุมอยู่ครบนะคะ กระดุมครบทุกเม็ดเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะคะ มีห้าเม็ดนะ ป้ายแคร์บินนะคะ จะเหลือใบนี้ใบเดียวนะ เลขกระดุมตัวนี้จะอยู่ที่สี่เก้าแปดห้านะคะ สี่เก้าแปดห้านะคะ ตัวนี้นะ อ่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านหลังประมาณนี้เลย ตัวนี้ก็ตัดขามาค่ะพี่ ขาไม่เดิมนะ ยาว สามหกจุดห้า นะคะ ยาว สามหกจุดห้า ให้ดูรันนิดนึง นี่นะคะ อ่ะ รันสวยมากเลยพี่ๆ ตัวนี้ นี่เลยนะคะ ใครชอบก็จัดได้เลยนะคะ พี่ตัวนี้ริมสวยมาก รันสวยมากค่ะพี่ตัวนี้นะ เนื้อผ้าแตะทรายละเอียดสวยงามนะคะ สวยๆเลยนะคะสวยไม่ได้เอาใจสำหรับคนมีงบน้อยอย่างเดียวนะ เอาจะเอาใจสำหรับคนที่เอวใหญ่ด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นรีวิวงาน ห้าศูนย์หนึ่ง รหัส หนึ่งหนึ่งเก้าห้าสอง เอวสี่สิบ ยาวสี่สิบสอง ปลายขา แปดจุดสอง นะคะ ลักษณะเนื้อผ้าหนา นิ่มแตกทรายนะคะพี่ เนื้อผ้าหนาหนาเป้าเต็มนะคะ กระดุมนะคะตัวนี้เนาะ ด้านหน้าก็จะมีรอยด่างนิดนึงนะคะ แล้วก็บวกกับสีเข้มๆเฟดเล็กน้อยนะคะ นี่เลยนะคะ สวยสมราคานะคะ กระดุมอยู่ครบนะคะ กระดุมไม่มีเม็ดไหนหายเลยนะคะ กระดุมสมสมบูรณ์ค่ะ กระดุม ป้ายแคร์ยังอยู่ครบทุกใบนะคะ ตัวนี้ผลิตที่เม็กซิโกนะคะ เลขกระดุม สี่เก้าเก้าหก ค่ะ ผลิตในปี สองพันสิบเจ็ด นะ ดูด้านหลัง นี่ด้านหลังเข้มๆเลยนะคะ ด้านหลังสีเข้มๆเลยนะคะ ของมายังไงก็ขายแบบนั้นเลยนะคะพี่ ตรงปลายขาอยากให้ดูนิดนึงนะ อยากจะให้พี่ๆรับชมนิดนึงนะคะ ตรงปลายขาเนาะ ตัวนี้เนี่ยของคนที่รับได้นะ เพราะว่าผ่านการใช้งานมาก็อาจจะไม่ได้มาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะพี่นะคะ ตำหนิคือตำนานนะคะ ตรงปลายขาเซอร์แบบนี้ นี่นะคะ ก็ถือว่ามันก็ใส่ได้ปกตินะคะ โอเค เดี๋ยวรีวิวงาน ห้าศูนย์หนึ่ง รหัส หนึ่งสองสี่ศูนย์แปด ยาวสามแปด ยาวสี่สอง ปลายขา แปดจุดสอง นะคะ แปดจุดสอง ลักษณะเนื้อผ้าหนา นิ่ม แต่งเซอร์ตรงหัวเข่านะคะ ตัวนี้เนาะ รันสวยนะคะ รันสวยมากๆเลยนะ ขอบอกเลยนะ ขอบอกตรงๆเลยนะ รันสวยมาก กระเป๋าสกิดนิดนึงนะคะ กระเป๋าสกิดนิดนึง กระดุมครบนะคะ กระดุมจะมีห้าเม็ดค่ะ นะคะ ดูป้ายแขนด้านในก่อน ตัวนี้ผลิตที่ประเทศอียิปต์ค่ะ รหัสกระดุม แทบจะมองไม่เห็นเลยนะ สี่อะไรวะ มองไม่เห็น แคร์อยู่ครบค่ะ ป้ายแคร์อยู่ครบนะ เลขกระดุมเดี๋ยวน้องจะเอาขึ้นให้เลยนะคะ ตัวนี้มีชุนนะ ชุนตัวนี้นะคะพี่หูนะคะ หู ชุนเนียนตรงหูหนึ่งจุดค่ะ ตัวนี้ โอเค เนื้อผ้าหนาๆเลยนะคะ ด้านหลังค่ะ สีเข้มค่ะ สีเข้ม เข้มๆ หูเจ็ดหู ปลายขาเดิมๆนะคะ ตัวนี้นะ ปลายขาเดิม เราจะมาปิดท้ายด้วยตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นรีวายงานห้าศูนย์หนึ่งป้ายประเกนบินนะคะ รหัสหนึ่งสองศูนย์หกเจ็ด เอวสามสี่ ยาวสี่สอง ปลายขาแปดจุดห้านะคะ ตัวนี้ชุนเนียมเป้านะ สีบลูยีนอ่อนค่ะ นี่นะคะ สีบลูยีนอ่อนๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่ถึงว่าไม่ถึงกับงานฟอกนะ ตัวนี้นะ สีบลูยีนอ่อนนะคะ ทรงสวยค่ะ ทรงสวยเนื้อผ้าไม่หนามากนะคะ ใส่สบาย เนื้อผ้านิ่มนะ เนื้อผ้านิ่มๆ ใส่สบาย นี่นะคะ ชุนเป้านะคะ ชุนเนียนเป้านะคะ ไม่มีผลต่อการใส่นะคะ ใส่ได้ปกติเลย ด้านในชุนแบบนี้นะ นี่เลยนะคะ ดูป้ายแคร์กันนะคะ ตัวนี้ผลิตที่โคลอมเบียนะคะ ตัวนี้เนาะ เลขกระดุม เลขกระดุมหกแปดเก้านะคะ แล้วก็มีชุนอีกนะคะ มีชุนอีกนะ ตัวนี้นะ นี่นะคะ ตัวนี้เลยนะคะ ไม่รู้เห็นไหม ชุนแบบชุนจนมองไม่เห็นแบบว่ามีตำหนินะคะ ตัวนี้แบบแก้แบบสวยมากนะคะ แก้ได้เนียนมากสวยมากมากนะคะ ทางด้านหน้าด้านหลังเลยนะคะ ตัวนี้มีชุนนะ ชุนชุนแบบสวยอะพี่ตัวนี้นะ มองแทบไม่เห็นเลยนะคะ นี่เลยนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจนะคะพี่ชุดนี้เป็นตัวละเจ็ดร้อยเก้าสิบนะคะ อี พี นี้สำหรับพี่ๆคนไหนที่อยากได้ตัวไหนนะคะ สามารถที่จะโทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ หรือแอดไลน์สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ทางร้านยินดีให้บริการทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ